สวัสดีค่ะ ยายต้อยมาขายปลาพี่น้องมาบ้านน้องสาว เบิ่งวิวทิวทัศน์ทางนี้ทางยายต้อยเคยอยู่แต่ก่อนจ้ะ เห็นบ่แม่ใหญ่เขาเป็นฟาร์ม พี่น้องเป็นฟาร์ม ต้นข้าวอันนั้น ต้นข้าวเขาเอิ้นข้าวหยังบ้านเฮา ข้าวบาเล่บ่ต้นคูนเห็นบ่ ต้นคูน เป็นป่า ของพุ่นเขาก็ปลูกแบบปลูก แครอทปลูกสตรอเบอรี่ปลูก potato มันฝรั่งแหมพี่น้อง ปลูกมันฝรั่งมื้อนี้แดดดีค่ะ อากาศดีดีพี่น้อง บริเวณบ้าน ติด น้องบ้านน้องเขยน้องสาวเขาคนเซาพี่น้อง เขาคนเซา นี่เห็นบ่ เขาคนเซาอันนั้นเพี้ยนบ้าน นี่ของเขาหนึ่งสองสามนี่แม่นเบิด บริเวณ เห็นบ่สองสามหลังสีแดงๆ แม่นเบิดนั่น น้อยๆพวกกองฟงกองฟืนเขาตัดฟืนมา สิพาพี่น้องมาเบิ่งบริเวณ บ่หมากอันนี้ หมากเล็บพี่น้อง หมากเล็บ หมากเล็บ อันนี้ก็หมากอันนั้น ส้มๆ หมากไม้ หมากไม้บ้านเขา ธรรมชาติ เห็นบ่หมากเล็บ สิได้บอกของอีทมาเก็บไปอั่นใส่อั่นกล่องไป เก็บใส่กล่อง ไปกินยามวินรถไหมพี่น้องขับรถไหม อันนี้ มากันขามป้อม <laughs> มะขามป้อมนอดพี่น้องนี่ มะขามป้อมนอร์เวย์ มันค่อยเอิ้นมะขามป้อม สมหูตับตับไหมพี่น้อง นี่เนยสุกนะ มันสุกสิหวานจักหน่อย หม้องเต้นเล่น ลานบ้านนกอันนั้นบ้านนกพี่น้อง บรรยากาศ ต้นแอปเปิลแต่ว่าบ่มีหน่วยปีนี้ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ มีอยู่แต่ว่าบ่หลาย เขาสิมี เขาอันข้างบ้านมัน ตู้อบตู้หยังเขา มา ข่อยจะไปทางพุ้นดอก ดองข่อยไปทางพุ้น พี่น้อง บรรยากาศ แดดดีดี ทางนี้สิมีแต่อันนั่นพี่น้อง มีฟาร์ม มีแต่ฟาร์ม เป็นฟาร์ม เลี้ยงแกะ เลี้ยงม้า เลี้ยง อันนี้ก็สิแม่นแอปเปิ้ลมั้ง แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ดอกไม้เขาพี่น้อง ดอกไม้เขาปลูกดอกไม้ แต่ว่าอันนั้นน้องเขาขี้คร้าน เขาขี้คร้าน เบิ่งสิพาย่างไปเบิ่งอัน สวนผักคนขี้คร้าน สวนผักพี่น้อง สวนผักเขาสิพาไปเบิ่ง มันคร้านหลาย อันปลูกผักอันแล้วแต่อันนั่นแหมพี่น้อง ปลูกผักแล้วแต่อันตามกระเยิม พามาเบิ่งอันบรรยากาศพวกนี้ รถไถ ซ่อมรถ น้องเขยซ่อมรถ ซ่อมลา ซื้อรถเก่ามาแล้วก็มาซ่อม ซ่อมแล้วก็ขายไป แล้วก็บางคนก็เอารถมาให้ซ่อม รถแทรกเตอร์ รถไถบ้านเฮา แต่ว่ารถยกรถหยังมีเบิด ตู้ค่ะ แต่ว่าบ่อยู่เดี๋ยวนี้ ไปอันบ้านตากอากาศ ไปแต่มื้อหมู่ข่อยมาพุ้นล่ะ พากันไปกับลูกชาย แต่ว่าลูกชายกลับมาแล้วเมื่อวานนี่ ว่าป้ามา แล่นนั่น โทรให้แม่ไปฮับ ว่าป้ามา โทรให้แม่ไปฮับมา อยากมาหาพี่อีทว่าซั่น ก็เลยมา สิพาไปเบิ่ง อันนี้ก็สองหลังสามหลัง อันบ้านอันนั้นเขา แต่ก่อนมันเป็นบ้านนั่นเขาพี่น้องนะ ถังน้ำ พามาเก็บ หมากอันนั้น หมากถั่วลันเตาพี่น้อง เห็นบ่ หมากถั่วลันเตา ถั่วลันเตา ทางพี้เขาแดด แดดจักดีจักหน่อย แต่ว่ายามหนาวนี่ หนาวคักพี่น้อง หนาวกว่าบ้านยายต้อย คันหนาวนะ หนาวกว่าทางพุ้น ทางนี้หนาวกว่าทางพุ้น แดด ยามแดดเขา แต่ว่าเขาก็สิมีแดดหลาย แต่บ้านเขาสิบ่มีทะเล ทางนี้บ่มีทะเล คันแม่นบ้านเฮาก็สิเป็นทางเหนือ ทางอีสานจั่งซี้แหละพี่น้อง คิดว่าวะ บ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันได้ใหญ่ หอมบ้านนี่เป็นดอกแล้ว เป็นดอกขึ้นมาพี่น้องนี่เห็นบ่ต้นมัน ต้นมัน นี่ ต้น เป็นดอกขึ้นมา ปั๊บ มาเป็นหัวอยู่นี่ ดอกแตกออกมาเป็นหัวอยู่นี่ ป่งขึ้นมาอีก เห็นบ่ เป็นป่งขึ้นมา เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็มีอีหยังแปลกๆ ให้เบิ่งสวนผัก อันนี้คือสลัด สลัดสีม่วงนะพี่น้อง นี่ สลัดสีม่วง อันนี้สลัดอันนั้นธรรมดาบ้านเฮา เบิ่ง ถั่วลันเตาอ้อม ปลูกถั่วลันเตาอ้อม แต่ว่าเบิ่งหญ้าล้อโลด หญ้ากับผักส่ำกันพี่น้องเอ้ย ปลูกบ่เคยหดน้ำ บ่เคยใส่ปุ๋ย ปลูกตามกระเยิม หล่อนบ่นั่น แต่ว่าหล่อนปลูกบ่ปลูก ปลูกอยู่ เห็นบ่ <laughs> หญ้ากับผักส่ำกันพี่น้องเอ้ย ปลูกถิ่มไว้ซื่อ เฮ็ดให้คือ แม่ข่อยพี่น้อง แม่ข่อยมา ปีที่แล้ว แม่ข่อยเลยมาเฮ็ดนี่ มาขุดไว้ให้ หล่อนก็เลยไปเอานี่มาใส่ แม่ข่อยมาเฮ็ดไว้ให้ หล่อนก็มาล้อม ยายมา ยายก็มาเฮ็ดไว้ คันแม่นแม่ข่อยอยู่แปนเบิดแล้ว คันแม่นแม่ข่อยบ่ได้ทันเมียบ้าน แปนเบิดแล้วป่านนี้ นำหมู่นี่ แปนเบิด บ่ได้มาฮกจั่งซี้ คันยายเลียบอยู่ ยายเลียบมีบ้านหนีจาก ก็เลยเป็นแบบนี้ สวนผักเขา ยายเลียบเมียบ้านหนีจากมันก็เลยได้ฮก <laughs> แต่แม่ข่อยอยู่บ่เป็นจั่งซี้ดอกพี่น้อง แต่แม่ข่อยอยู่สิอันนั้นก็นี่ เก็บเบิ่งบัดนี้พี่น้อง ยายต้อยสิเก็บเด้อบัดนี้ โอ้ย บ่เห็นหุง มันอันนั้น แดดส่องพี่น้องเอ้ย เสียวใส่พกเสีย บ่ได้เอาถุงมา ย่างมา ว่าสิมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งซื่อๆ บรรยากาศบ้านเขามันแดดดี อันนั้น มันบ่คืออันบ้านยายต้อย แต่กี้ยายต้อยก็อยู่ทางพี้แหละพี่น้อง แต่มาใหม่ๆ มาปีที่แรก มาใหม่ๆ มาแรกๆ เลยก็อยู่ทางนี้แหละค่ะ อยู่ทางนี้ แต่กี้ไฮ่เลาะอยู่ทางนี้ล่ะ แต่ก่อนไฮ่เลาะย่างอยู่ทางนี้ <laughs> บ่ได้สำบายเด้พี่น้อง มาก็ได้ บางเทื่อก็มาก็ถืก เฮามาถืกไอ้ผัวผู้ใดถืกผัวดีก็ดีไป ถืกผัวบ่ดี ผัวบ่ทำการทำงาน บ่นั่นผัวขี้คร้านก็สิคือยายต้อยนี่ล่ะ ก็ได้ปะกันห่างกันบ่มีผู้ใดอยาก นั่นดอกพี่น้องชีวิต มาอยู่เมืองนอกก็บ่ใช่ว่าสิสบายบ่ได้โรย กลีบกุหลาบไปเบิดซุคนดอกทำมาหากินบืนเอาอยากได้ เพราะว่าค่าเงินมันหลายกว่าบ้านเฮา ก็ผู้ใดก็อยากได้ อยากมี ก็คิดเอาได้เล็กได้น้อยได้เท่าไรมีเท่าใด ทำมาหากินพี่น้องเอ้ย มีแหน่บ่อันนั่นก็คิดได้เล็กได้น้อยอยู่นี่ก็ไปเป็นเงินบ้านเฮาจั่งซี้นะ ก็เลยทนอยู่กลับไปบ้านเฮาก็จักสิไปเฮ็ดหยัง บ่มี คันไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนก็ว่าแล้งก็ คันมีทุนมีฮอนคันเฮ็ดนั่นดีๆก็เป็นตาอยู่ อยู่บ้านเฮาก็ได้เก็บพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ว่าคำเดียวกันว่า เก็บเงินเก็บคำก่อนซ้ำมีแรง ไปเฮ็ดไปสร้างไว้อยู่บ้านเฮา พอได้อยู่ได้เซาพอได้ มีหม้องทำมาหากินยามเฒ่าเฒ่าแล้วก็สิคืนเมียบ้านซุคนล่ะพี่น้องบ่มีผู้ใดว่าอยากอยู่พี้จักคนดอก เพราะว่ามันเย็นมันหนาวไปมาลำบาก แม่นแท้คันผู้บ่มีรถมีลานี่เบิดสิทธิ์เลยคันอยู่ทางนี้ บ่มีหม้องนั่นเลย บ่อยู่บ่ได้พี่น้องมันลำบาก คันแฮ่งผัวบ่ใคร อยากขับรถขับลาให้นี่โอ้ย บ่ได้ซุคนเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ใช้อันนั้นซุคนเด้ลำบากทำมาหากิน ใครแหน่คันผู้ขับรถขับลาได้ไปไสมาไสเองได้โอเค แม่นแท้คันผู้บ่มีเวียกมีงานบ่มี งานเฮ็ดบ่มีนั่นเฮ็ดแฮ่งตกหนักไปใหญ่อีก นั่งแต่กินแต่นำผัว ถ้าแต่ผัวหามานั่น บ่แม่นว่าเขาบ่มีดอกพี่น้องเขาก็มีเฮ็ดงานหาเช้ากินค่ำคือเฮานี่ล่ะ แต่ว่าก็รายใช้รายจ่าย ก็แพง บ่ได้มากอบมาโกยบ่ได้มา ปลูกต้นเงินต้นคำเอาเด้พี่น้องมาเมืองนอกก็ได้ หาพี่น้องเอ้ยหา หาคือเก่า หาคือกัน บ่ได้อันนั้นเด้ หา ยายต้อยก็เลยเฮ็ดแบบนี้ซ้ำบัดนี้ ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อเด็ดผักจักคราวก่อน มันหยังเก็บผักเก็บผักไปกินนำทาง แดดดีมื้อนี้ก็สิ ค่อยไปไปมื้อนี้ออกแต่เช้า ค่ะมื้อมานั่น ได้คลิปเดียวพี่น้องเอ้ย มื้อมานั่นได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งหน่อยๆเพราะว่า ย้านมันมืดหนทาง ย้านมันมืดหนทาง อันนี้มามีแต่แม่ยิงมานำกัน ขับรถมาพี่น้อง แต่แม่ยิงมานำกัน ไป เก็บเอาผักไปกินนำทาง อันนี้คือ สวนสตรอเบอรี่เขาละเบิ่ง หลานชายมันเอานั้นมาคุ้มมันบ่ได้กินนกมากินของมันเบิด เป็นจั่งซี้พี่น้อง มีแต่อันสวนมีแต่ อันต้นคูน ต้นคูนบ้านเขาเขาเอิ้นคูน ต้นข้าวบาเล่ล่ะพี่น้อง ทางพุ่น เดี๋ยวขี่ ไปว่าสิพา มา บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่เบิดมื้อ ขับเอาปลาไปส่งเขาแพ็คโป่งแพ็คปลาแพ็คปูแพ็คอันนั้น มื้อวานนี่ยากจนบ่ได้มี คลิปลงให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ทางนี้ มื้อวานนี่ ยากแฮงว่าสิถ่าย ให้หมู่เจ้าเบิ่งบ่มีเวลาพี่น้อง ยากอันเฮ็ดปลา แพ็คบงแพ็คปลาน้องสาวก็ขับไปส่งให้ เอาปลามาให้เขานำ มันน้อยมื้อ อันคันแม่นอัน holiday จัก มีมื้อ อัน เอาหยุดงานมาจากอาทิตย์หนึ่ง สิคืออยู่คันแม่นนั่นคันแม่นบ่อันนั้นก่อนสิแม่นเที่ยวหน้าพี่น้องเอ้ย เที่ยวหน้าคันแม่นมา พ่อใหญ่ก็บ่ค่อยอยากให้ขับรถไกล เมื่อย ปวดขาจนได้เอิ้นหมู่มานวดให้เมื่อวานนี้พี่น้อง หมู่อัน อยู่โรงเรียนนำกันตั้งแต่สมัยป.1 พุ่น ยายต้อยเข้าโรงเรียนฮอดบ่ได้เรียนหนังสือหลายเด้อพี่น้องเข้าโรงเรียนฮอดป.2 ครึ่ง ได้ออกมาซอยตากับยายเอาน้อง ก็เลยมาพ้อกันอยู่พี้ล่ะอยู่เมืองนอร์เวย์พี้ห่างกันมา30กว่าปี แล้วมาพ้อกันอยู่พี้จื่อกันก็บ่ได้ที่แรก หมู่บ้านเลยเอิ้นเขามานวดให้ เขามา ตายตายตาย นี่ นี่เฮียนเขานี่ นี่บ้านเขา เขามา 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 บัดนี้เขามาปุ๊บ วันนี้ก็เป็นครัว บาดนี้
กูว่ามันอีนี่บอกอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว
เข้ามา
มันถ่ายทอดสดสิเดี๋ยวนี้
บัดนี้เข้ามาปุ๊บ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ยายต้อยมีลูกเทพเด้อเนี่ยเบิ่ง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 ลูกเทพน่ะอย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวเด้อ อันเอาอันนี้
น้อยแม่ข่อยนะมันสมรักอยู่
เอามาดองดองเอาถุงมาใส่เฮา
ถุงใส่
ถุงถุงถุงมา
ใส่ละละถุง
อีทเอาอันนี้จากมาม่าสินี่
ใส่ถุงเมียบ่
เออ
เอาถุงมาใส่ในอีหล่ะ บ่ต้องล้าง
เดี๋ยวเสียนเอาวางนี่เอาวางนี่
เอาผักใส่กับมันก็ต้องมีถุงจ้ะคันบ่มีถุงมันเหี่ยว
อ่ะ นี่ เอาอันสูงไทยสูงเมียกินน้ำทางเฮา ตำแจ่วปลาแดกให้แหน่
ใส่นี่บ่
ตำแจ่วปลาแดกให้แหน่จังหน่อยสิไปจ้ำกินน้ำทาง
พี่ใส่นี่ ตำแจ่วโอ้เพิ่นไปเก็บผัก
เห็นบ่พี่น้องฮัลโหล ผู้ใดอยากขอหยังขอเด้อบัดนี้เด้อ ยายต้อยมีลูกเทพนะคะ ผู้ใด <laughs> อยากขอหยังขอนี่ลูกเทพโตจริงพี่น้องเอ้ย โตเป็นเป็นไฮไฮสิลูก
คันไว้เกี่ยวก็จะเกี่ยวหาหมอป่องนะนั่ง
ไฮไฮก่อน ไฮไฮ
ให้มาลูก
ไฮไฮ อย่าไฮไฮ หนูชื่อเด็กหญิง เทย่าค่ะไฮไฮสิลูกไฮไฮ ไฮไฮ say hi say hi
เอียงก็ปะ
ขอเด้อบัดนี้ขอ ผู้ใดอยากขอหยังขอเด้อนี่ลูกเทพคักๆเด้อนี่ ลูกเทพตัวเป็นเป็น <laughs> เอาโจะชึงโจะก่อนโจะชึงโจะก่อนเอามันยังคือเปียก
มันเล่นน้ำเลย
โอ้ย โจะชึงโจะอะโจะชึงโจะ เทยา เทยาเซ เทยาเซ โอ้โอ้โอ้โอเคโอ้โอ้ชุนอุนชุนอ่ะ ไฮเซ ไฮ
หมากินก๋วยเตี๋ยวตลก เอาล้างนะ
เบิ่งมันเฮ็ดพี่น้องลูกเทพไว้
เราเรื่องใส่บักตัว
น้อยน้อยน้อย
ซุปมันไม่แขวหลายน่ากินมันไปเบิดหลายน่าจะไป แขวเขาหลายนะ
แล้วก็วางดีเบิดแก้วแล้วบ่
หนึ่งยังหั่น
บ้านหมดแต่ว่ามันหัดอัน
หนึ่งเข้าบ่
มันหน่อย
มันหนึ่งเขาพี่ก้องหนึ่งเขา
ถอนออกไปหลายแล้วยายเอ้ย
กินข้าวพี่น้อง เตรียมตัว สิเดินทางแล้ว
ตำแจ่ว
อันทางมันแขวหลายมันผัดอักเสียบกันหรือบ่อยากหย่ำแม่ยาย
โอเค เดี๋ยว คลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องทอดหมูเป็นไรดอง
เข้มแล้วนั่น
เนี่ย ทอดหมูกะอัน
อันยายดองแกว่าเข้มเนี่ยขอยว่าสนักไปด้วย
บ่หนักปานใดดอก อัน
มันกินเข้ม
ซิมมึงหน่อย
กินกับข้าวพอดี
บ่ปานนั้นดอก
กินกับข้าวพอดี
เปิ้นเข้าข้างดองอะไร
เอาอีหลีตัว
เขาอันเงินถ้าตำรวจเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเราเอา
บ่เอาดอกก๋วยเตี๋ยว
บ่มันแห้งมันสิเหี่ยว
บ่เสียวแก้ว
โอเคพี่น้องเดี๋ยวว่ากันแซ่บอยู่นัวอยู่บ่เข้มปานใดดอก
กับข้าว
แซ่บอยู่บ่ได้กินไปนำทางพี่น้องสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
บ่น้ำ